สวัสดีครับช่องประภาสมะพร้าวบอนไซเด้อมื้อนี้มาเบิ่งไอ้ ลูกน้องเย็บผ้าเย็บแพรกันเด้อครับเด้อ เย็บผ้าเศษผ้าใส่ในโรงงานอุตสาหกรรมครับ ตอนนี้ พอดีเขาบ่ทันมากันก็เลยถือโอกาสมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับ พุ่นละแปดโมงหรือแปดโมงกว่าน้อยๆเขาค่อยสิเข้ากันครับผมก็ได้มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งก่อน ผ้าที่เย็บเป็นผ้าเศษแบบนี้ครับนี่ ครับ นี่ครับส่วนที่เย็บแล้วก็มีครับส่วนที่เย็บแล้วนี่คือตาเตรียมไว้ให้ครับ นี่ส่วนที่เย็บแล้วครับส่วนที่เย็บแล้วจะเป็นแบบนี้เลยครับ เย็บแน่นๆสวยๆงามๆครับลักษณะนี้ครับ ใส่ในโรงงานครับ นี่ วัสดุที่เตรียมไว้ครับ เป็นผ้าเศษผ้าหยางทั้งหลายแล เป็นผ้าเศษเล็กเศษน้อยบ่แม่นว่าเฮาเป็นผืนมาเลี้ยงเลยเด้เป็นเล็กๆน้อยๆ บ่แม่นผืนใหญ่เด้ครับ อันนี้เป็นเศษถุงเท้า ที่มันบ่ผ่านหรือว่าจังใดเขาก็ส่งมาเป็นยาวๆจังซี่ล่ะบ่ทันได้มีการเฮาก็ต้องมาตัดซะก่อน ตัดแล้วเฮาก็ค่อยสิเย็บนะครับ นี่ครับเครื่องตัดครับ นี่เครื่องตัดผ้าเลยครับเด้อนี่เด้อ ครับ อันนี้ได้ครับได้ พี่ซุ่มอยู่หมู่เย็บแล้วสต็อกไว้รอ ลูกค้าซุ่มเพิ่นที่มาเอาเองก็มี ซุ่มเฮาเอาไปส่งก็มีครับส่งตามโรงงานครับ ตามเขตอุตสาหกรรมหรือว่าโรงงานน้อยๆเพิ่นก็มารับไปครับ ไปใส่เศษเครื่องไม้เศษมือเศษเครื่องจักรเครื่องหยังจังซี่ล่ะครับผม นี่ครับ จังซี่เลยบรรยากาศครับ จักก็มีแม่ย่านางเด้ครับต้องขึ้นพวงมาลัยเด้ ไหว้เพิ่นตะก่อนก่อนที่เป็นเครื่องมือทำมาหากินเฮาคือรถนี่ละ เป็นแม่ย่านางคือรถคือลาเฮานี่ละ นี่เป็นการเตรียมผ้าครับก่อนเย็บครับที่ว่าเมื่อกี้ผมให้เบิ่งผ้าเศษนี่เป็นการเตรียมผ้าครับนี่ เตรียมไว้จังซี่ครับ เฮาก็มาเย็บเป็นผ้าแบบชนิดว่า อยู่ในนี่ประมาณสิบผืนยี่สิบชิ้นบ่แม่นผืนกับชิ้น สิบชิ้นยี่สิบชิ้นขึ้นครับ มาเตรียมครับเตรียมไว้เฮาก็มามีพนักงานคนหนึ่ง เตรียมผ้า ส่วนนั้นก็เย็บครับ เลยนอกนั้นไปก็เย็บ พนักงานเตรียมผ้านี่คัน พนักงานเย็บไว้ไว้เก่งอีหลีนี่พนักงานเตรียมแถวบ่ทันพุ่นเด้ครับ เดี๋ยวจะคงก็มาละใกล้ๆสองโมง เดี๋ยวก็เข้ามากันแล้ว ก็เลยให้มาเบิ่งบรรยากาศครับ นี่ครับที่เย็บแล้วครับรอลูกค้า หรือว่า ลูกค้าบางรายเขาก็ให้เฮาไปส่งเองเฮาก็ไปส่งเขาครับ นี่เลยครับ สวยงามๆเลย บรรยากาศ บรรยากาศห้องเย็บครับ จากยังลงบ่พอครับเดี๋ยวจะลงเพิ่มอีกอยู่เพราะว่าเพิ่นได้ออเดอร์งานมาใหม่อยู่ ได้งานเข้าหลายครับงานเพิ่มหลายเพิ่นก็เลยสิลงจักรเพิ่มอีกจักยังบ่พอดอกครับ ต้องลงจักรเพิ่มอีกอยู่ครับ บ่ทันพอครับ บรรยากาศห้องเย็บผ้าเศษ ส่งโรงงานอุตสาหกรรมครับ มื้อนี้ ประภาสบอนไซได้เข้ามาเบิ่งนำหยังนำก็เลยถือโอกาสถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับ อันนี้ถ้วยรางวัลเพิ่นสมัยเพิ่น บ่ทันได้เย็บผ้า หลายๆอย่าง <laughs> ไล่บ่ถือดอกครับหลายรางวัลให้ครับ นี่เป็นก้อด้ายที่เตรียมไว้ครับ ด้ายสำหรับขึ้นเย็บครับ ด้าย นี่เป็นเครื่องตัดผ้าโดยเฉพาะครับนี่เครื่องตัด สำหรับผ้าที่เราหลายๆเรียงกันเขาเขาก็ตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นมันยาวเป็นว่าเป็นเม็ดเขาก็ตัดออกสั้นๆครับ โอเคเนาะมื้อนี้ก็พาเขามาเบิ่ง มาชม ห้องเย็บผ้าเศษส่งอุตสาหกรรมโรงงานต่างๆเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจอยากได้ไปใส่หรืออยากได้เข้าไปโรงงานก็ทักมาหา ประภาสมะพร้าวบอนไซ ได้ตลอดได้เด้อครับเด้อยินดีให้บริการครับผม เบิ่งแล้วถูกใจพอใจฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับประภาสมะพร้าวบอนไซครับผมสวัสดีครับ